ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูแอนนะคะ ครูสอนประจำวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะวันนี้ครูแอนจะมาสอนต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว เริ่มกัน EP ที่ 2 นะคะ วันนี้ครูแอนจะมาสอนเกี่ยวกับวิชาสุขศึกษานะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ตัวเรานะคะ ในบทที่ 1 นะคะ เรื่องระบบในร่างกายนะคะเดี๋ยววันนี้ครูแอนจะสอนเกี่ยวกับระบบการย่อยอาหารนะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับระบบการย่อยอาหารกันนะคะ ระบบการย่อยอาหารนะคะ เป็นระบบการย่อยอาหารที่มีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตนะคะ ในการเจริญเติบโต และพัฒนาการของร่างกายของเรา เพราะเป็นระบบที่เปลี่ยนแปลงอาหารที่เรากินเนี่ยเข้าไปให้เป็นสารอาหารเล็กๆ เพื่อให้ร่างกายเนี่ยนำสารอาหารเหล่านี้ไปใช้ได้ทำให้เราสามารถดำรงชีวิต ได้อย่างปกติ ถ้าระบบการย่อยอาหารทำงานไม่สมบูรณ์ จะส่งผลทำให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอ ถ้าร่างกายเจริญ เติบโตไม่เต็มที่ก็จะทำให้พัฒนาการของเรานั้นไม่เป็นไปตามวัยแล้วก็เจริญเติบโตช้านะคะ เพราะฉะนั้นระบบการย่อยอาหารจะทำหน้าที่ในการย่อยอาหารให้เป็นสารอาหารขนาดเล็ก จากนั้นสารอาหารเหล่านี้ก็จะถูกดูดซึมผ่านเข้าสู่ระบบไหลเวียนโลหิต เรามาดูสื่อประกอบการสอนกันเลยนะคะ อันนี้คือระบบการย่อยอาหารที่ครูแอนได้ วาดขึ้นมาเองนะคะ แล้วก็ได้นำมาให้นักเรียนได้ เรียนรู้นะคะนักเรียนเคยสังเกตไหมว่าทำไมเวลาเรากินอาหารเข้าไปเนี่ย อาหารเนี่ยจึงไม่ไหลออกทางปาก เพราะว่าการที่อาหารไม่ไหลออก หรือย้อนกลับมาเนี่ยเป็นเพราะระบบย่อยอาหารนะคะ มีอวัยวะที่ทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้อาหารนั้นไหลย้อนกลับมานั่นเอง และอวัยวะเนี่ยทำหน้าที่ย่อยอาหารให้มีขนาดเล็กลงอีกด้วย จนทำให้ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้นะคะ ระบบย่อยอาหารเนี่ยมีหลายอวัยวะเลยนะคะ อวัยวะแรกนะคะ ปากนะคะนักเรียนดูตามลูกศรเลยนะคะ ปากเป็นอวัยวะแรกของระบบย่อยอาหาร ภายในประกอบไปด้วยลิ้น ฟันและต่อมน้ำลาย ปากนะคะจะส่งอาหารเนี่ยให้ฟันเนี่ยได้บดเคี้ยวเป็นชิ้นเล็กๆนั่นเอง แล้วลิ้นจะทำหน้าที่ในการรับรสชาติอาหารและคลุกเคล้ากับอาหาร ให้เข้ากันกับน้ำลายเพื่อให้กลืนอาหารได้เป็นไงคะง่ายขึ้น ส่วนในน้ำลายเนี่ยของเราเนี่ยจะมีน้ำย่อยที่ช่วยในการย่อยอาหารพวกแป้งให้เปลี่ยนเป็นน้ำตาลนะคะ ต่อมาหลอดอาหาร นะคะ เห็นไหมคะตรงท่อ ตามลูกศรเลยนะคะ หลอดอาหารเป็นอวัยวะที่เป็นท่อกระ ขออภัยค่ะ หลอดอาหารเป็นอวัยวะที่เป็นท่อกลวงนะคะ ส่วนปลายเนี่ยมีกล้ามเนื้อหูรูดนะคะ ที่ทำหน้าที่ในการบีบตัวให้หลอดอาหารเนี่ยปิดเพื่อป้องกันไม่ให้อาหารไหลย้อนกลับมานั่นเอง ส่วนตับตามลูกศรนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ เป็นรูปสีแดงนะคะ เขาเรียกว่าตับนะคะ เป็นอวัยวะที่ผลิตน้ำดีแล้วส่งเก็บไว้ในถุงน้ำดี เพื่อใช้ในการย่อยไขมันให้แตกเป็นเม็ดเล็กๆ ถ้านักเรียนคิดเอานะคะ คิดตามภาพครูแอนนะคะ ถ้านักเรียนไม่มีตับ ไม่มีรูปสีแดงๆ ถ้านักเรียนไม่มีตับแล้ว ตับเนี่ย ไม่ผลิตน้ำดี ไม่ผลิตน้ำดีเสร็จแล้วไม่สามารถเก็บมาไว้ในถุงน้ำดีได้ เวลาเรากินอาหารพวก ของที่เป็นมันๆ เช่นหมูทอดไก่ย่างอะไรพวกนี้เข้าไปนะคะ เนี่ยในน้ำดีเหล่านี้ก็ไม่สามารถ ทำให้ไขมันแตกเป็นชิ้นเล็กๆได้ ให้สังเกตตัวเองเลยเราก็จะเป็นคนที่เป็นไงคะ อ้วนท้วมและกลายเป็นคนอ้วนนั่นเอง เพราะฉะนั้นการที่เรามีตับดีที่สุดนะคะ ต่อมา กระเพาะอาหารนะคะ กระเพาะอาหารนะคะ เห็นไหมคะ เป็นสีส้มนะคะ คล้ายๆเมล็ดถั่วนะคะ กระเพาะอาหารเนี่ยเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่ผลิตน้ำย่อยออกมาเพื่อย่อยอาหาร ให้เป็นโปรตีนนั่นเอง ต่อมา ตับอ่อน ตับอ่อนอยู่ตรงนี้นะคะครูแอนซูมไปใกล้ตับอ่อนนะคะ ตับอ่อนเป็นอวัยวะ ที่ผลิตน้ำย่อยแล้วส่งไปเลี้ยง ขออภัยนะคะ ตับอ่อนเป็นอวัยวะที่ผลิตน้ำย่อยแล้วส่งไปที่ลำไส้เล็กของเรา ลำไส้เล็กของเราเนี่ยจะอยู่ตรงกลางนะคะ นี่ อยู่ตรงกลางนะคะ เป็นสีส้มนะคะ เห็นไหมคะ ลำไส้เล็กเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ นักเรียนจำไว้เลย เพราะลำไส้เล็กจะมีความยาวที่สุด ทำหน้าที่ย่อยอาหารทุกประเภทที่เรารับประทานเข้าไป และดูดซึมอาหารเข้าสู่หลอดเลือด เพื่อส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ทำให้ร่างกายของเราเป็นไง เจริญเติบโตนั่นเองนะคะ ต่อมาลำไส้ใหญ่นี่เลย อยู่นอกลำไส้เล็กสีเขียวๆนะคะ ลำไส้ใหญ่เป็นอวัยวะที่ เป็นท่อกลวงขนาดใหญ่นะคะ ส่วนปลายมีกล้ามเนื้อหูรูดนะคะ เรียกว่าทวารหนัก ทวารหนัก นักเรียนรู้จักไหมทวารหนัก นี่อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ทวารหนัก ซึ่งเป็นที่ขับถ่ายอุจจาระของเรานะคะ ลำไส้ใหญ่เนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่ในการย่อยอาหารนะคะ แต่จะดูดซึมน้ำและเกลือแร่ซะมากกว่านะคะ ลำไส้ใหญ่เนี่ยจะดูดซึมน้ำและเกลือแร่บางส่วนออกจากกากอาหารทำให้กากอาหารเนี่ยเป็นก้อน รวมตัวกันเป็นก้อนที่เรียกว่าอุจจาระและก็ขับถ่ายออกมาจากร่างกายของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นระบบการย่อยอาหารเนี่ย ทำให้เราเนี่ยได้รู้จักวิธีการรับประทานอาหารมากขึ้น และหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ เพราะถ้าเรากินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายเนี่ย อวัยวะต่างๆเนี่ย ที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยก็จะทำงานหนัก แล้วก็จะทำให้รับสารอาหารที่เขาเรียกว่าอะไรคะ ไม่พอดีและก็ไม่เหมาะสมตามที่ร่างกายต้องการ เพราะฉะนั้น สิ่งที่นักเรียนจะต้องรับประทานอาหารเข้าไปคือต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ที่สามารถ ไปหล่อเลี้ยงร่างกายให้เจริญเติบโตได้นะคะ เป็นไงคะนักเรียน พอจะเข้าใจไหมคะ กับระบบการย่อยอาหารที่ครูแอนได้เขียน เป็นแผนผังรูปมาให้นะคะ ให้นักเรียนศึกษาให้เข้าใจนะคะเดี๋ยวครูแอนจะ สรุปอีกทีหนึ่งนะคะอวัยวะการย่อยอาหารก็จะมีปาก หลอดอาหาร ตับ กระเพาะอาหาร ตับอ่อน ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่นะคะ ภาพจะเป็นแบบนี้ ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนของครูแอนนะคะ แล้วก็ทำการบ้านส่งครูแอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ